สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะจะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การเปลี่ยนวัยของผู้หญิงค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนวัยของผู้หญิงคืออะไรก็คือ การที่ผู้หญิงหมดประจำเดือน ผู้หญิงคนเราหมดประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ เข้าเรื่องเลยนะคะ ตอนเราเราอายุประมาณ สี่สิบห้า ค่ะ ช้าหน่อยก็จะประมาณ ห้าสิบห้า ปี แต่ ราวๆอายุก็ประมาณ สี่สิบห้า ค่ะ ถามว่า เมื่อเราเนี่ย เข้าสู่วัย สี่สิบห้า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็คือ เราจะหมด ความรู้สึกคือหมดความสุข ความพอใจในชีวิตคู่สมรส ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมคนเราในช่วงอายุ สาม เอ่อ สี่สิบห้า ถึงได้แบบ มีการหย่าร้างกันมากขึ้น เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยไม่ได้สามารถแบบทำให้ผู้ชายพึงพอใจได้ เกิดปัญหาหลายอย่างในครอบครัวที่มีความขัดแย้งกันมากขึ้น ก็ในช่วงนี้ค่ะ วิกฤตวัยกลางคน จำภรรยาความสัมพันธ์กับภรรยาและสามี จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะว่า ความสัมพันธ์มันไม่ได้กระชับ แล้ว แต่บางคู่นะคะ บางท่านก็ ไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็คือรักกันมากขึ้นก็มี รักกันมากขึ้นก็มี ด้วยความที่อยู่กันมานาน ความเห็นอกเห็นใจกัน ความเข้าใจกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันต้องใช้ระยะเวลา ในการ ทำความรู้จักกับคู่ชีวิตของเรา แต่ถามว่าไอ้ความที่มันตื่นเต้นวูบวาบซูบซาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดกับคนใหม่ แต่คนใหม่เนี่ย ความเข้าใจ ความเข้าใจ ความอะไรต่างๆที่มันต้องใช้ระยะเวลาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีในส่วนนั้น แต่ไอ้ความซูบซาบวูบวาบเนี่ยมันมีแน่นอน แต่กับภรรยาของเราเนี่ย ไอ้ความซูบซาบวูบวาบเนี่ยมันอาจจะไม่มี เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้น แต่บางบางท่านนะคะ บางคู่เขารักกันมากขึ้นก็มี ไม่เกี่ยวกับตรงนั้นก็มีค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคู่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เป็นบางคนบางคู่เท่านั้นค่ะ อืม แล้วถามว่า อาการมันจะรู้สึกยังไง ก็คืออาการนะคะ มันจะร้อนซู่ซ่าตามผิวกาย รู้สึกเวียนหัว มึนงง อ่อนเพลีย เหนื่อยใจ หัวใจเต้นแรง บางคนก็คือนอนไม่หลับ นอนหลับยากก็มีค่ะ อืม แล้วถามว่า เราจะทำยังไงล่ะ เราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่า อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าผู้หญิงที่โสด ผู้หญิงเนี่ยที่เข้าสู่ช่วง หมด หมดประจำเดือนค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงโสด จะมีความสุข ทางด้านจิตใจ มากกว่า ผู้หญิงที่ แต่งงานแล้ว แล้วผู้หญิงที่แต่งงานแล้วใช้ชีวิตราบรื่น ครอบครัวมีความสุข ก็จะมี มีผลกระทบทางด้านอารมณ์น้อยกว่าด้วยเช่นกันค่ะ บางท่านก็ไม่มี บางคนก็มีน้อยมากๆค่ะ อยู่ที่ สิ่งแวดล้อม อยู่ที่ครอบครัว มันมีปัจจัยหลายๆอย่าง หลายๆอย่างค่ะ แต่เขาบอกว่า คนที่ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น ไม่มีความสุข สุขภาพจิตพวกเนี้ย มันก็จะแย่ลง อารมณ์ต่างๆ มันก็จะมากขึ้น ถ้าเทียบกับ คนที่ใช้ชีวิตโสด หรือคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวชีวิตราบรื่นเนี่ย บางท่านก็ไม่มีเลย บางท่านก็มีมีน้อยมาก พวกอารมณ์พวก สวิงขึ้นสวิงลง หรืออาการที่เป็นอยู่ของร่างกายก็คือแบบ ที่ที่มันส่งผลกระทบอะค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ้การหมดฤดูนะคะ การหมดประจำเดือนมันมีอยู่แล้ว ก็ มันจะมีพวก เอฟเฟกต์ในการหมดประจำเดือน พวกอารมณ์ ทางด้านร่างกายมันก็จะพวกร้อนวูบวาบอะไรประมาณนี้ แล้วถามว่าเขา แนะนำว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรดี อ่ะ ในเมื่อเราไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบ ชีวิตคู่ มันหอมหวาน มันหยดน้ำผึ้งแล้วเราจะโฟกัสอะไรดี ก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ย โฟกัสที่ความสุขของตัวเอง อย่างเช่นว่า อืม เราชอบอะไร เราชอบอะไร ก็คืออย่างเช่นว่าเราชอบฟังเพลง ชอบดูหนัง ชอบรดน้ำต้นไม้ค่ะ หรือว่าชอบไปวัด ชอบทำบุญ ชอบให้อาหารเด็กกำพร้า ชอบทำบุญ ชอบ อยู่ห้องสมุด ไปร้านเครื่องเขียนอะไรแบบเนี้ย <laughs> บอก บอกตัวเอง บอกตัวเอง เด็กความชอบเนี่ยคือเป็นของเจนหมดเลยนะที่เจนพูดไปอะเสมือนว่าเจนแบบ เอาเอาเป็นว่าคือเจนก็ต้องเข้าสู่ช่วง หมดประจำเดือน เหมือนกัน ทุกคนต้องเป็นเหมือนกัน ผู้หญิงทุกคนต้องเป็นหมดค่ะ แต่มันก็ต้องอยู่ที่สภาพ คู่ชีวิตของเรา ก็คือสภาพสภาพแวดล้อม สภาพจิตใจของคู่ชีวิตว่าเขา support เราไหม ครอบครัวเรา support เราไหม เข้าใจเราไหม มันมีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ มันไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆผู้หญิงก็จะเป็นเลย มันไม่ใช่ค่ะ มันมีน้อยมากๆ บางท่านก็ไม่เป็น บางท่านก็เป็นน้อย บางท่านก็เป็นมาก บางท่านก็เป็นมากๆ มันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ของคู่สมรสครอบครัวก็อย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะคะ และอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการทำงานหนักที่มันแบบดูวุ่นวาย ให้เราออกกำลังกายค่ะ ให้เราทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ขาดสารอาหาร ทำตัวเองให้มีค่า อย่างเช่นว่ามีประโยชน์ต่อครอบครัว แล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคม กุศลอะไรแบบนี้ค่ะ มีเวลาพักผ่อน ขจัดอารมณ์ที่มันไม่ดี อารมณ์เสียออกไป เข้าใจความ เข้าใจ เข้าใจความหมายของการเปลี่ยนวัย เข้าใจตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราว่า ทุกอย่างมันมีเกิด มีดับ มีสุข ก็ต้องมีทุกข์ มีทุกข์ก็ต้องมีสุขค่ะ มัน มันสลับกันไป แต่ถามว่า เอ๊ะ ความสุขมันจะมาเมื่อไหร่ ความทุกข์มันจะไปเมื่อไหร่ อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่บุญทำกรรมแต่ง <laughs> บุญทำกรรมแต่งแต่ละคนนี่แต้มบุญไม่เท่ากัน ก็ประมาณนี้ค่ะ จินก็มานั่งคุยนั่งเล่านั่งถามว่าตัวเองเนี่ยหมดประจำเดือนแล้วหรอถึงมาพูดเนี่ย เจยังไม่หมดค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าอยากมาพูดเพราะว่าวันหนึ่งเจก็ต้องเข้าสู่ช่วงวัยหมดประจำเดือนเหมือนกัน เหมือนกับเพื่อนๆคนดูทุกท่านที่เข้ามาดูเจนตอนนี้ เข้ามารับชมเจนตอนนี้ เอ้า แล้วถ้ามีคนถามว่า ไม่ได้หมดประจำเดือนแล้วจะมาพูดทำไม เข้าใจเหรอว่าคนเป็นเขารู้ยัง เขารู้สึกยังไง ไม่เข้าใจค่ะ แต่ว่าเราศึกษาได้ เราอ่านข้อมูลได้ ไอ ไอการที่มันจะเจอหน้างานจริงเนี่ย ให้มันเป็นเรื่องของเวลาที่เราจะต้องรับมือ แต่เรื่องทฤษฎีเนี่ย เราก็มาศึกษาก่อนว่า เฮ้ย มันเป็นแบบนี้นะ เออ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย สิ่งที่เราต้องเจอ เราก็เช็คลิสต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ อ่ะ เราลองมาดูซิว่า เราจะต้องปฏิบัติตัวกับเราอย่างเงี้ย ยังไงให้มันเกิดอารมณ์ตรงเนี้ย สุขภาพจิตตรงเนี้ยให้มันน้อยที่สุด สุขภาพจิตที่มันแย่ อารมณ์ที่มันแย่เนี่ย ให้มันน้อยที่สุด เพื่อที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวที่มีความสุข อยู่กับคนรอบข้างที่มีความสุข เพื่อนๆอาจจะเห็นข่าวนะคะ ข่าวแบบคนในวงการบันเทิง เช่นครอบครัว อ๋อ แม่เขามีปัญหากับลูก มีปัญหากับครอบครัว มีปัญหากับแบบแบบขอแยกตัวออกมาหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้กล่าวถึงใครนะคะ นี่คือให้เห็นภาพชัดเจนแบบบางทีคนที่หมดฤดูก็จะมีอารมณ์ที่แบบสวิงน้อยใจใจน้อย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า รู้สึกว่าทำไมครอบครัวเนี่ยไม่ support เรา มันจะมีอารมณ์แบบอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่าฮอร์โมนนะคะ บางท่านก็จะรู้สึกหงุดหงิด หวาดระแวงโกรธง่าย คิดมาก ตกใจ ซึมเศร้า วิตกกังวล อาการเหล่านี้เป็น เป็นทุกท่านนะคะ แต่ จะเป็นมากเป็นน้อย หรือบางท่านก็ไม่เป็นเลยนะคะ บางท่านก็ไม่เป็นเลย เพื่อนๆอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะ บางท่านก็ไม่เป็นเลย อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ แต่หลักๆก็คือ เอ่อ ชีวิตคู่สมรสเป็นหลัก แล้วก็ครอบครัวที่ support เรา อืม ประมาณนี้นะ เจนว่า โอเค ก็ได้ข้อมูลยังไงบ้างก็มาแชร์ได้นะคะ เพื่อนๆ มาคอมเมนต์ได้ว่า เฮ้ย เจน พูดไม่ถูกนะ เจนพูดไม่ถูก คุณพูดไม่ถูกนะ ข้อมูลที่คุณพูดมาเนี่ยมันบิดเบือนความจริง ความจริงคือมันหนักกว่านั้น <laughs> ความจริงมันไม่มีเลย ความจริงคือมันก็กลางๆ มันก็มีบ้างไม่มีบ้าง หรือจะมาคอมเมนต์แบบแนะนำหรืออะไรก็ได้ค่ะ มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ มาพิมพ์คุยกันได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ เพราะว่าความคิดเห็นของเพื่อนๆก็มีประโยชน์ เพราะว่าวันหนึ่งเจนก็เข้าสู่ช่วงหมดประจำเดือนหรือหมดฤดู แล้วอย่างหนึ่งก็ศึกษาไว้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือค่ะ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น สำหรับวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ มีประโยชน์มาก หรือน้อย หรือไม่มีเลย <laughs> ไม่มีคงไม่ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีเลยคงไม่มาทำคลิปนี้ค่ะ สำหรับนี้ สำหรับวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ย้ำนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านนะที่จะเป็นอย่างที่เจนพูด เฉพาะบางท่านเท่านั้นนะคะ บ๊ายบาย